เคก้อยวันนี้มาร่วมงานซัมซุง
ค่ะ เปิดตัว Samsung Galaxy Z Flip 5 คือเราเป็นแบบว่าอยู่กับ Samsung มานานค่ะ ใช้มาตั้งแต่ S จนเป็น Flip แล้วก็รู้สึกว่าทุกๆ รุ่นของเขาแบบพัฒนาให้มันดีขึ้นจริง ๆ อะ
ถือมาด้วย
พูดแล้ว
ถ่ายเลย
ติดมาไม่ได้แบบว่าอะไรนะ แต่ว่า
เออ
คือหน้าจอเขาพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น
เออ
แล้วก็พูดตรงว่าสายที่ทำคอนเทนต์นะมัน make sense มาก เราเป็นผู้หญิงคนเดียวบางทีเพื่อนก็ไม่ได้เยอะ
เออ
แฟนก็ไม่มี เราก็ตั้งถ่ายไปคนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งใครเป็นแบบฟังก์ชันที่เหมาะกับคนยุคใหม่สำหรับคนทำคอนเทนต์จริงๆอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าดีไซน์น่ารักอ่ะ สีก็มีให้เลือกเยอะและสีใหม่ของเขาสีมิ้นท์เป็นเลยใส่สีนี้มา
อ่าอันนี้เรียกว่าสะดวก
ประมาณนี้ ถูกต้อง
สำหรับคนรุ่นใหม่
สะดวกจอใหญ่ขึ้น
เออ
พกง่าย
เออ
ขนาดกระทัดรัด
อ่าอันนี้ได้ลองใช้เองหรือยังลองใช้หรือยัง
ค่ะ อันที่เป็น 5เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ใช้มาทุกๆ Flip อยู่แล้ว
โอเคก็คือเรียกว่าถูกใจ
ถูกใจแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าถูกใจทุกคนแน่นอน
อ่าถ้าใครสนใจก็คือรีบจับจองกันได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ Samsung Galaxy Z Flip 5 นะคะ จริงๆ มีทั้ง Flip แล้วก็ Fold เอาตามสะดวกเลย หรือจะซื้อ 2 เครื่องไปเลยก็ได้ เออ
โอเค
ค่ะ
ถามถึงทริปเที่ยวหน่อยเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ โอ้ โอ้
ไปเหรอหรืออะไรทำไมถึงโอ๊ะ
ก็เพิ่งไปเที่ยวมาดากัสการ์มาค่ะ ก็เหมือนรู้ซึ้งชีวิตดี แล้วก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่ได้ใช้เวลาในการแบบผ่านอุปสรรคไปกับเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมกี่คนไปกี่คน
ไป7คนแบบเป็นแก๊งชื่อ Friends Fly คือตอนแรกไปมาดากัสการ์เราดูการ์ตูนอะ
อ่า
มันก็แบบ I like to move it move it ก็คิดว่าแบบน่าจะน่ารักน่ารัก
แต่ความจริง
มันเขาน่าจะเป็นประเทศที่แบบว่าเขาบอกว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจยากจนอันดับหนึ่งเป็นอันดับ4ของโลกอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ภาพไม่ได้เป็นอย่างในหนังนะ แต่ก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนได้เห็นอารยธรรมที่แตกต่างจากประเทศเราไปอะค่ะ สนุกดีค่ะ
มันมีอะไรที่แบบว่าตาตึงไหมทริปเนี้ยที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสุดยอดมันไม่เหมือนที่คิด
พี่ หนูนั่งรถร่วมกันอ่ะ36ชั่วโมงอ่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะหลังจากที่ได้รวมนะคะเรียกว่าขอบคุณ
แล้วทางเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเจ้าเข้าตลอดเวลา
Unpack กันมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วมันแบบ
มันยังไงทางมันตรงหรือว่าทางมัน
ตอนนี้เชิญทุกคน mingle around ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะโดย
แบบ เด้ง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 ทั้งตลอด
มันไม่มีถนน
สามารถจะมาถ่ายรูปกับโมเดลของเราได้อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ยังรวมถึง
มันเป็นทราย มันเป็นทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า โอเค
บอกว่าเครื่องดื่มต่างๆด้วยนะคะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะนั่งอย่างเงี้ย
ที่เราเสิร์ฟกันอยู่ทั่วงานกันเลยนะคะในวันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ mingle around ด้วยกันไหนแล้วก็สนุกสนานกับบรรยากาศของเราเลยนะคะ
ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ไม่มีสัญญาณเน็ต ไฟดับ น้ำไม่ไหล เราก็เลยรู้สึกว่า เออ
วันนี้ร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนไหนมุม
ตอนแรกเรานึกว่าเรามาพักผ่อนแต่จริงๆเราไปเข้าค่าย
ไปเหนื่อย
ไหนก็แล้วแต่นะคะนี่ค่ะไม่ว่าจะเก็บเป็นวิดีโอเป็นภาพนิ่งนะคะวันนี้อย่าลืมแฮชแท็กของเราทั้งสองแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กแรกนะคะ
ใช่แต่ก็รู้สึกว่า มันดีเพราะถ้าเราไปคนเดียวเราคงระทมมากอะแต่พอไปกับเพื่อนเรารู้สึกว่ามันมีคนแชร์สิ่งนั้นด้วยกัน
เรามี บ่นไหมระหว่างทางเป็นยังไง
Samsung Unpack และแฮชแท็กที่ 2ค่ะ
อะไรนะคะ
มีบ่นกันไหมระหว่างทางพูดอะไรกันบ้าง
Not Unpack นะคะวันนี้ so please feel free to enjoy yourself here with Mingle Around here.
ตั้งแต่ก้าวแรก จนก้าวสุดท้าย
Grab a bite of some food and get a drink for yourself, and then you can also take pictures with our models right now
ทุก วัน แต่ว่ามันก็ เป็นการบ่นที่สุดท้ายเรา รู้สึกว่ามันคุ้มค่านะที่ได้ ไปเพราะขนาดกลับมา
and also let everybody enjoy all the great entertainment that we have left for
เรารู้สึกเราเหนื่อยแล้วอะ กระเป๋า อะ อยากถูกส่งไปต่างประเทศอีกอะ
ฮะ
กระเป๋าลงไทยใช่ไหม เขาลืมเอากระเป๋าพวกก้อยลง
เอา
ทุกคนบินต่อไปฮ่องกง เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันช่างเป็นทริปที่แบบบุกบากฝ่าดงดีอะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าก็ไม่ได้อีกค่ะกับ
ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบจนคิดว่าจบแล้วมันก็ยังไม่จบประมาณนั้น
ไม่มีอะไรราบรื่นเลยทริปนี้
ใช่สิ่งเดียวที่ราบรื่นก็คือความสัมพันธ์
อ่าคือระหว่างเพื่อน
มีเพื่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเออคนกลุ่มนี้อยู่กับเรามาเป็น10 ปีแล้วมันก็คงอยู่กับเราไปจนแก่อะไรเงี้ย
มีคำในที่สบถเยอะที่สุดทริปนี้
อุ้ยพูดได้หรอพูดได้หรือเปล่า
พูดไม่ได้เนาะพูดไม่ได้เนาะเซ็นเซอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แต่ว่า อ่ะ
เอ้ยอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นทางถอนหายใจอ่ะโอ้ย
เออ ใครชวนใครชวน
คนดูโหวต
อ๋อโหวตให้มา
คือเราแค่คิดว่าแบบเฮ้ยครั้งหนึ่งอ่ะเรามาทำตามสิ่งที่คนดูโหวตกันดีกว่าก็เลยเสนอไปว่าในเดือนนี้มีประเทศอะไรที่น่าไปบ้างเลือกมา3ประเทศมาดากัสการ์เนเธอร์แลนด์แล้วก็เยอรมันและแน่นอนว่ามาดากัสการ์ก็ชนะ
แล้ว
เรียบร้อย
ถ้าให้กลับไปอีกไปไหม คิดนานละ
คือ ตอนที่จบมารู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้ไป happy ที่ได้ไปแต่ถ้าต้องไปอีกครั้ง คงต้องว่างจริงๆอ่ะ
ไม่เอาแล้วเนาะ
ต้องว่างจริงๆค่ะ
แต่ทีนี้ก็แอบแซบกันทุกคนเลย
แซ่บเหรอ
แข่งกันไหมคะแข่งกันแซ่บ
ก้อยชอบมากเลยพอทุกคนจะพิมพ์มาบอกว่าเฮ้ยมันดูชีวิตสบายมาก
สวย
เพราะเรามีกล้องที่ดีไงมันก็เลยแบบว่าสามารถบอกประชาชนได้ว่าเฮ้ยมันคือสวยจริงแต่ว่าลำบากไหมก็ลำบากจริง แซ่บไหมก็ ให้วีละกันแซ่บสุด ค่ะประมาณนั้น
ก็ไม่น้อยหน้าอยู่นะ
เราเหรอคะเราก็เรื่อยๆค่ะให้ไปเป็นแบบหมู่มวลหมู่มวล
ไม่อยากทำตัวให้มันกลมกลืนเนาะ
ใช่ให้มันเนียนๆไป
ตั้งแต่โสดแล้วแซ่บขึ้นไหมก้อย
ถ้าให้ตอบก็จะรู้สึกว่าเราคิดว่าเราแซ่บอยู่แล้ว
เห็นไหม
ก็เรารู้สึกว่าจริงๆการแต่งตัวหรือว่าอะไรที่เป็นเราเราค่อนข้างเป็นตัวเองแสดงออกในแบบของตัวเองไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโสดคนก็อาจจะ โฟกัสขึ้นเยอะแล้วก็อาจจะมีเวลาในการไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เยอะขึ้นก็เลยมีโอกาสลงเยอะขึ้นมากกว่าค่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ใช้คำว่า ไม่รีบอะไรเลยดีกว่าแต่ถ้าถามว่าคุยกับใครไหมที่เป็นจริงเป็นจังไม่มีเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่รีบนั่นแหละก็เลยไม่ได้จริงจัง
พอไม่รีบด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนอยากใจเย็นๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆมันก็
ทำไมประสบการณ์ที่แล้วมามันทำให้เราไม่ได้เลยสุดเลยเหรอ
เราก็ 30แล้วเนาะ ไม่เรารู้สึกว่าหลายๆครั้งเราแบบ เราไม่ได้ไต่ตองอะไรหลายๆอย่างในชีวิต หรือถามตัวเองอย่างจริงจังก่อนว่าเราต้องการอะไรเราเลือกสิ่งนี้แบบไหนอะไรเงี้ยพอเราทำทุกอย่างไปแค่ทำไป ข้ามไปเราเลยรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเกิดปัญหาก็เกิดจากตัวเราด้วยเราเลยรู้สึกว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เราควรจะถามตัวเองจริงว่าเราต้องการอะไรฟังตัวเองให้เยอะขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่รีบเลยค่ะ
แล้วอย่างตอนนี้เวลาหนุ่มๆเข้ามาเราทำยังไงอ่ะก้อย
อะไรนะคะ
หนุ่มๆเวลาเข้ามาเราทำยังไงปฏิเสธไปก่อนหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็เนียนๆไม่ถึงว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรที่แบบดูโฉงฉางเรารู้สึกว่าสบายๆถ้าเข้ามาแล้วมัน สบายๆมัน ก็จะสบายๆไปประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้
อะไร
ไม่ต้องแนะ
เพื่อนๆทุกคนบอกว่าไม่ต้องรีบเพื่อนเห็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะเรารู้สึกว่าทุกๆวันน่ะทำงานมันก็
เหนื่อยแล้ว
รีบทุกอย่างมันรีบมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะหันไปมีคนรักสักคนมันต้องเป็นพื้นที่สบายใจอ่ะมันเหมือนผับเหมือนกันเนาะตอนเนี้ย
จริงมันตื่นแล้ว
ประมาณนั้นค่ะก็เลยชิลๆมากค่ะ
คนที่จะแบบเข้ามาช่วยดูแลกันละกันต่อไปมันต้องประมาณไหนก้อยที่เราคิดรู้สึกว่าแบบหาละอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้แหละ
ก้อยไม่ได้วางอะไรไว้ขนาดนั้นเลยอะแต่ว่าก้อยแค่รู้สึกว่า อยู่หมายถึงว่าคุยกัน รู้เรื่องต้องเป็นคนที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็ สบายมั้งคะ คิดว่าสบายที่ได้อยู่กับเขาแต่จริงๆไม่มีอะไรตายตัวเป็นคนที่แบบสัญชาตญาณเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีแบบว่า1 2 3 4 5ขนาดนั้นค่ะ
แล้วเรามีคิดไหมว่าแบบว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่อ่ะไม่รีบตอนไหนเราจะ
ไม่รีบแล้วก็ไม่คิดด้วยมันก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวมาเราก็คงรู้เองอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อยากจะพยายามอะไรกับสิ่งนี้มากนักอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับนิกกี้ยังคุยอยู่ไหมวันนี้
พี่นิกกี้ก็คุยเรื่องเดียวก็คือเรื่องน้องไนล่าเรื่องน้องหมาค่ะเพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นข้อตกลงที่เรามีร่วมกันแล้วก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ
ก็ยังมีน้องหมาที่ต้องฝากไข่กันอยู่
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็สลับกันเลี้ยงแต่จริงๆการสลับกันเลี้ยงมันก็ชัดเจนแล้วก็แต่ก็ไม่ได้มีอะไรต้องเจอกันเอาแต่ก็มีถ่าย6ฉากด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ยังมีโอกาสที่ได้เจอกันบ้างก็เป็นเพื่อนกันค่ะโอเคนะ
คือยังมีอัปเดตค่ะพูดคุยติดกันปกติ
อัปเดตหรออัปเดต
อัปเดตด้วยไม่หรอไม่ได้อัปด้วย
ก็ไม่อัปเดตนะไม่ได้อัปเดตเรื่องเราก็คือสมมติก็คือส่วนใหญ่ก็คุยกันเรื่องน้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะหรือว่าอ๋อหรือว่าถ้าจะเป็นอะไรที่แบบ
เออ
เป็นเรื่องที่แบบคุยค้างคาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง
เรื่องงานเหรอ
เรื่องงานใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานค่ะส่วนเรื่องชีวิตก็คือถ้าสมมติว่า ถ้ามีอะไรที่ต้องคุยมันก็จะคุยแต่ไม่ค่อยมีค่ะ ค่ะ
ว่าอะไร
เห็นข่าวไม่เห็นว่าอะไรคะ
เหมือนเขาจะมีสาวใหม่หรือเปล่า
อ๋อ เป็นข่าวเหรอคะแต่ว่าเอางี้ในทุกๆวันเนี่ยจะมี ความน่ารักของแบบแฟนคลับอะเนาะ
ส่งให้ดูยังมีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ทุกวัน
ชื่อเป็น FC เราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ส่งเรื่อง ก้อยว่าอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็น FC ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังชอบในชื่นชอบคู่เราเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะบอกเราเรื่อยๆว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
อัปเดต บอกเรา
เรารู้สึกว่าเรามีแบบ ข่าวแบบที่บอกเราตลอดก็พอจะทราบบ้างค่ะแต่ว่าถ้าเป็นข่าวที่เป็นแบบนี้เลยไม่ยังไม่ได้ดูค่ะ เรื่องอะไรคะ เคยคุยกับเขาแค่ตอนที่เราตัดสินใจตกลงกันไปแล้วก็แค่พูดว่า ถ้าเขามีคนใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี แล้วมันเป็นคนที่เขามีความสุขเรายินดี เพราะว่าเราจบกันด้วยดี เราจบกันด้วยความแบบความรักที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นอะ อะไรที่ทำให้เขามีความสุขเราก็เชื่อว่าอะไรที่เขามีความสุขเขาว่าก็ happy ทั้งคู่ก็อย่างเท่าที่ทราบมาจากการที่มีคนชอบ DM มาบอก เราก็จะบอกคนที่ทักมาบอกเราว่าเฮ้ยอะไรที่เขา happy คือโอเค ไม่มีปัญหาแต่ถามว่าได้คุยกันส่วนตัวไหมว่า อุ้ย
ยังไงถามก็ยังไม่มี
ไม่ได้คุยก็คิดว่ามันเป็นชีวิตของเขาค่ะ
เรียกว่าก็คือแล้วแต่กันและกัน
ประมาณนั้นนะ ใช่ใช่ใช่มันก็เหมือนเพื่อนหมายถึงว่าเราเรื่องมามันก็เหมือนเพื่อนกันก็ว่า เรื่องนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องหรือว่ามีสิทธิ์ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเขาอยากบอกหรือเขาอยากพูดคุยกับเราเขาก็จะคงจะบอกเราเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาง่ายๆว่าถ้าเขาจะ move on ไปก็คือยินดี
ยินดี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 เลย
เหมือนเราก็ move on ได้ด้วยใช่ไหมคะ
เอ
เออ move ยังไง move เออ
อ ก้อยว่า ก้อยว่าตั้งแต่วันที่ตกลงกันจนถึงวันนี้อะ เออทุกเราทั้งคู่แบบเคารพการตัดสินใจของกันและกัน แล้วก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตของเราทั้งคู่ไป ในทางที่โอเคในแบบที่เป็นเรา ก็ถ้าเขาใช้คำว่า move on ก็ว่าก็ move on ทั้งคู่แหละค่ะ แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอ status ตอนนี้ของตัวเองสามคำ เออยังไงสวย โสด แซ่บไหม
อ่ะ
อ่า
สงบ
ไม่มีสงบเหรอวะ
โสด
อีกคำหนึ่งอ่ะ
อะไรวะ
แซ่บเสียแซ่บ
แซบเลยเหรอแซบเลยเหรอได้แซบอ่ะ
แซ่บ สงบโสดแซ่บ
เหมือนมัน contrast กันเหมือนกันเนาะเออแต่มันก็อย่างเงี้ยแหละชีวิตก็งงๆสงบโสดแซบค่ะ
ยังไงวะ น้องเปิดใจเปิด
เปิดเปิดเปิดค่ะชิวๆค่ะ
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่พี่ อ๋อโอเคได้อ๋อโอเคค่ะ จ้า แม่สงบโสดแซบมัน